เจอหวอดนะฮะ เป็นลักษณะก้ำกึ่งระหว่างปลากัดกับปลากิมนะฮะ
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปไกลผู้คนที่วุ่นวายหาก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกท่องวันบ้านนะครับวันนี้ครับเราจะมาหาปลากัดนะฮะบริเวณ ที่อันตรายที่สุดนะคือหลังสนามยิงปืนนะฮะในสถาบันส่งเสริมงานสอบสวนนะฮะเรามาดูกันนะว่า จะมีปลากัดไหมนะฮะเนื่องจากว่าวันก่อนเนี้ยมีฝนตกนะฮะแต่ น้ำมันแห้งไปแล้วครับแต่เราจะมาดูนะว่าจะมีปลากัดไหมครับ มาครับเรามาดูนะว่าจะมีปลากัดไหมนะฮะ ซึ่ง โซนนี้นะฮะ น้ำมันแห้งลงไปเยอะเลยเขาน่าจะดูด สูบน้ำออกนะ มาดูครับว่า จะมีปลากัดไหมครับ แต่น้ำมันดีขึ้นนะน้ำมันดีขึ้น แต่ไม่เห็นเลย วันก่อนเนี่ยว่าจะมาแล้วแหละช่วงที่น้ำมันเยอะครับแต่ว่า มัน เขาเรียกว่าเขายิงปืนกันอยู่ ผมก็เลยไม่กล้ามา แต่มาดูนะครับว่าจะมีปลากัดไหมครับ จริงๆมันหายากนะเพราะว่า น้ำมันเริ่มแห้งอีกแล้ว โอ้โหยุงอย่างเยอะเลย เยอะมากยุง ไปดูครับไปดูกันว่าจะมีปลากัดไหมครับ ลุ้นกันนะฮะลุ้นกัน วันก่อนฝนตกหนักนะฮะแล้วผม ไม่ได้มาครับ โอ้น้ำแห้งครับ โอ้เสียดายมากเลย นี่ครับ น้ำมันแห้งไปแล้วครับ มันยังมีน้ำอยู่ตรงนี้อยู่นิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะลองดูครับ ว่าจะมีปลากัดไหมฮะ ที่แน่ๆคือมี ลูกปลากิมครับ นี่ครับ ปลากิมฮะ สรุปว่าก่อนตอนที่น้ำมันเยอะนะฮะมันน่าจะมี ปลากัดขึ้นมาแหละครับแต่ว่าผม พลาดเองครับที่ ไม่ มาหาช่วงฝนตก นี่ครับมีปลากิมนะ ฉะนั้นมีปลากิมมันต้องมีปลากัดนะครับ เสียดายมากๆที่ผมไม่ได้มาหาครับ ผมไม่อยากเลอะ <laughs> ผมไม่อยากเลอะครับ นี่มีปลากิมอีกแล้วฮะ ตอนนี้เจอปลากิมเป็นส่วนใหญ่ฮะ มาลุ้นกันฮะมาลุ้นกันเราจะได้ ปลากัดไหมฮะ น้ำแห้งลงเยอะเลยครับ น้ำแห้งลงเยอะมากครับ โอ้ แห้งลงเยอะมากเลย แล้วจะมีปลากัดให้ผมช้อนไหมเนี่ย เราได้ปลากิม2ตัวครับ แล้วก่อนหน้านี้นี่ <coughs> ตอนที่ฝนตกหนักแล้วก็ ตอนที่ฝนตกหนักเนี่ยมันน่าจะมี ปลากัดขึ้นมาก่อวอร์ดแหละครับแต่ว่า เรามาช้าไปครับ แล้วช้าไป มากเลยครับ สำหรับ ตรงนี้นะฮะ น้ำมันแห้งเกินไปครับที่จะ หาปลากัดได้ครับ เพราะผมกลัว ว่ามันจะมี สิ่งที่เราไม่พึงประสงค์นะฮะ มาทำให้ผมไม่กล้ามาด้านหลังนี้ครับแล้วน้ำมันแห้งไปหมดแล้วครับ แล้วน้ำแห้งขอดด้วยนะ ไม่กี่วันเองซึ่งก่อนหน้านี้ฝนตกหนักมาก และตรงนี้คือยุงเยอะมากครับ แล้วผมจะลองช้อนดู <laughs> มันไม่มีที่ช้อนแล้ว น้ำมันลดลงเยอะครับ อุ๊ย ไม่มีที่แล้วอ่ะ อันตรายด้วย อันตรายนะฮะ หญ้าขึ้นสูง ลุ้นดูสักหน่อย เผื่อไว้ เผื่อว่ามีปลากัดสักหน่อย ไม่มีแล้วครับ เฮ้ยเราเจอวอร์ดนะครับ เห็นไหมครับเราเจอวอร์ด ลักษณะวอร์ดมันก้ำกึ่งระหว่าง ปลากัดนะฮะ นี่นะครับเห็นไหมครับ เราเจอวอร์ดนะฮะ นี่ครับเราเจอวอร์ดนะฮะ เป็นลักษณะก้ำกึ่งระหว่างปลากัดกับปลากิมนะฮะ โอกาสที่จะเป็นปลากัดเนี่ย น้อยอยู่นะแต่ว่า ก้ำกึ่งมาก เราต้องช้อนดูเราจะได้ปลากัดหรือปลากิมนะ มาลุ้นกันครับ หลุมเล็กๆนะจะมีปลากัดหรือปลากิมนะ เหมือนปลากัดนะ เฮ้ยมันไม่มีตัวครับ ไม่มีตัวครับไปไหนเนี่ย เฮ้ยเสียดาย เสียดายมากครับไม่มีตัวครับ แล้วโอ้โหยุงเยอะมากครับ มันไม่มีตัวจริงๆครับ มันหายไปไหนเนี่ย โอ้ไม่ไหวครับ ตรงนี้ยุงเยอะ ยุงเยอะจริงๆครับ โอ้ผมงงอ่ะ มันไม่มีตัวครับ ตรงนี้มันไม่มีตัวได้ไง มีลูกปลากัดนะ ผมเห็น โอ้เสียดายมากเลย มันไม่มีตัวครับ เสียดายครับ มันไม่มีตัวครับ เมื่อเราพลาดเนี่ยที่ จุดที่มัน เจอโบสถ์นะ แต่ว่า มันไม่มีตัวนะ อุ้ย โอ้โหโคลนลึกมาก เอามาช้อนตรงนี้ดู ที่มีตัว ตรงนี้คุณภาพน้ำไม่ดีนะปลากัดมันไม่อยู่ แต่ก็จะลองดูครับ ว่าจะมีตัวไหม เล่นๆดูครับ ไม่มีเลย นั่นครับนั่นครับ ไม่มีเลย ไม่มีจริงๆ